สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาบอกวิธีเกี่ยวกับการใช้แอป Line TV นะคะ เมื่อเราโหลดมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดไปที่แอปได้เลยค่ะ ถ้าเราสนใจเกี่ยวกับ หนังต่างๆ หรือว่าละครต่างๆ หรือว่า รายการต่างๆนะคะ ที่เราสนใจก็กดไปที่ค้นหาที่มุมด้านขวาบนได้เลยนะคะ พอกดมาแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเรื่องหรือว่านักแสดงที่เราสนใจนะคะในการ ดูใน ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราจะดูอะไรนะคะ มันก็จะมีหน้าแนะนำ ละครต่างๆ รายการต่างๆนะคะ ให้เราได้เลือกดูได้เลยค่ะ แล้วก็มีอีกหลายอย่างนะคะที่ แอปนี้มีให้เราเลือกนะคะ มันก็จะมีละคร หนังหรือว่ารายการบันเทิง ถ่ายทอดสดรายการก็มีหรือว่าไลฟ์นะคะ ก็มีมาก มีให้ดูทุกอย่างเลย ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถเลือกแอปนี้ในการ ดูรายการต่างๆได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ มาแนะนำ แอปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ